เดี๋ยวเรามาทำนะครับ พระนะครับให้มุมมองเหมือนพระลอยได้นะครับ ที่เขาทำกัน ในสมาคมนะครับช่างเลี่ยมพระนะครับก็เขาทำกันเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็จะได้นำเอามา เสนอต่อนะครับในวิธีการนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับเห็นเพื่อนๆนะครับขอนะครับให้ ทำคลิปนี้ออกมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำ ทั้งพระลอยนะครับแล้วก็บัวลอยนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็ไปเปิดบล็อกนะครับบล็อกตัวผู้ตัวเมีย นะครับมา ให้มันดูเป็นทรงดีๆนะครับให้มันสามารถครอบไปในองค์พระได้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะใช้แกนกลางนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ จะทำในรูปแบบของแกนใสแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีทำนะครับก็ ไม่ยากหรอกครับแต่ว่ามันหลายขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆเอาบล็อกตัวเมียนะครับที่เพื่อนๆเปิดมาแล้วนะครับให้มัน เราเอามาวาด ในการทำ พื้นที่ภายในของแกนกลางก่อนนะครับเห็นไหมครับ บล็อกตัวเมียมาวาดก่อนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำเอาเพจขีดขอบข้างนะครับระยะสักเจ็ดมิลนะครับมาวาดกับบล็อกตัวผู้นะฮะให้มันเป็นระยะของปีกนะครับเราจะไม่ทิ้งปีกไว้กว้างมากนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับถ้าเราสามารถกะเอาเองได้นะครับก็ไม่ต้องใช้ roller ตัวนี้นะครับก็คือวาดกะเอาเองเลยนะครับแล้วก็จะเผื่อตำแหน่งที่จะทำหูห่วงด้านบนนั่นเองนะฮะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปเลื่อยนะครับด้านนอกแล้วก็ด้านในออกมานะครับ แล้วก็ตะไบเหมือนเหมือนที่เราทำแกนของงานเลี่ยมพระปกติเลยนะครับตะไบแล้วก็ขัดกระดาษทรายนะครับ แล้วก็เอาไปขัดเงานะครับดึงผ้าภายในให้มันใสนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ หลังจากเราดึงผ้าแล้วนะครับดึงผ้าแล้วนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับดูว่ามีคราบไขปลาวาฬหรือเปล่านะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาทำ ฝานะครับ ที่จะประคององค์พระนั่นก่อนนะครับฝาแรกนะครับมันจะมีฝาแรกกับฝาที่สอง ฝาแรกนะครับเราก็จะยังไม่ได้ใช้พวกบล็อกตัวผู้แต่อย่างใดแต่จะใช้บล็อกตัวเมียตัวเดียวนะครับ ดูดีๆนะฮะบล็อกตัวเมียตัวเดียวนะครับ เราจะกดเพื่อให้มีลมดันฝาขึ้นมาให้มันนูนนิดหน่อยนะฮะจะไม่ใช้ฝาเรียบนะฮะในสูตรของผมนะ อ่าเนี่ยครับ ใช้แผ่นอะคริลิกหนึ่งมิลลนปกตินะฮะ ลนปกตินะครับ แล้วก็วางนะครับวางทาบไปในแท่นกดบล็อกเรานะครับแล้วก็เอาบล็อกตัวเมียกดไปดื้อๆนะครับแล้วก็หนีบขวาหนีบซ้ายเปิดแอร์ปั๊มนะครับ ให้มันดันนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้พระนะครับเวลาใส่ไปแล้วนะครับจะอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของแกนนั่นเองนะฮะพระจะไม่ย้อยมาข้างหน้าอย่างเดียวนะฮะอย่างนั้นมันจะ ดูไม่ค่อย สวยสักเท่าไหร่นะฮะนะครับความเห็นส่วนตัวนะฮะ เนี่ยครับเราก็จะได้นะครับฝาหลังนะครับที่เป็นนูนๆโดยไม่มีสันขอบตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ เนี่ยครับให้นูนประมาณนี้นะครับก็ดูหน้างานเราว่าพระเราหนามากไหมถ้าพระหนามากเราก็ให้มันนูนมากกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาฝาหนึ่งมิลมาเดินเข้ากับแกน หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ตอนนี้มีความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า แล้วนะครับ ใบมีดด้านล่าง ลอง นะครับอย่างนี้นะครับ ด้านบนนะครับเดี๋ยวจะเดินนะครับแบบไม่ต้องใช้ใบมีดด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะเดินให้เพื่อนดูนะเนี่ยเอานิ้วชี้เผยอฝาขึ้นนิดนึงเห็นไหมครับ เราเล็งให้ดีนิ้วชี้เผยอฝาขึ้นนิดนึงซ้ายขวาประคองนะครับ แล้วก็เติมนะครับ เติมน้ำยาไปด้านล่างนะครับ นี่ให้น้ำยาวิ่งขนานกันมาลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆหนีบนะครับตัวหนีบไล่นะครับ ไล่ทีละฝั่ง ไล่ตอนมันอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ น้ำยาก็จะวิ่ง ควบคู่กันมานั่นเองนะครับแล้วเราก็ เติมนะครับเข้าไป ให้มันไปชนกันเลยอย่างนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการเดินแบบไม่ต้องใช้ใบมีดนะครับ ผมเคยสอนไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับวิธีการนี้นะฮะ นี่ครับ หนีบเข้าไปนะ มีน้ำยาล้นขึ้นมาก็เช็ดนะครับไม่มีปัญหานะฮะ นี่หนีบ แค่นี้นะครับสำหรับการเดินกรณีนี้ฝึกได้เลยนะครับเพื่อน ข้างในยังไม่มีพระนะเราฝึกได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวพลาดนะครับ เนี่ย ก็หนีบทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็ ไปทำ นะครับเตรียมเช็ดฝาเช็ดอะไร เตรียมที่จะกด ฝาที่สองนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผ่านไปห้านาทีนะครับห้านาทีนะฮะ เราก็ ไปหานะครับบล็อก ที่ทรงคล้ายๆกันนะครับบล็อกตัวเมียนะฮะ บล็อกตัวเมียที่ทรงคล้ายๆกันกับตัวนี้นะครับเอามาหนุนด้านล่างหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเป็นเขียงรองนั่นเองนะครับเห็นไหมครับผมไปเอาบล็อกอัดเก่าๆมาอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เอาด้านนูนลงไปด้านล่างอย่างนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็หยิบพระของเรานะครับใส่ลงไปในแอ่งกระทะ อย่างนี้นะครับ เล็งให้กงนะฮะเล็งให้กงนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็จะใช้เจ้าบล็อกตัวเมียตัวเก่านี่แหละฮะตัวเมียตัวเก่านี้เลยนะฮะในการที่จะกดลงตรงนี้เลยกดในจุดนี้เลยนะฮะ อ่ะ จัดสรรปันส่วนดีๆนะครับแล้วก็เอาอะคริลิกหนึ่งมิลนะครับมาปิ้งไฟเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับ นะครับ เพ่งไฟพออ่อนๆนะฮะ เสร็จแล้วก็วางทาบลงไปเลยนะฮะวางทาบลงไปเลยแล้วก็ใช้บล็อกตัวเมียนะครับเล็งนิดนึง เล็งนิดนึงแล้วก็กด เรียบร้อยครับ กดแช่ไว้อย่างนี้นะครับประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ให้เขาเย็นตัวนะครับเดี๋ยวอะคริลิกเขาก็จะ เข้าไปนะครับกด ในส่วนของชิ้นงานเรานั่นเองนะครับ เนี่ยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ครับพออะคริลิกเย็นตัวนะครับเห็นไหมครับฝานี้มันจะมีร่องรอยนะครับของการกดเข้าไปที่ชิ้นงานนะครับ นี่ฮะ นี่แล้วมันก็จะล็อกไว้อย่างนี้เลยนะฮะมันจะล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวรุ่นอ่าอ่าอ่าหลุดนะฮะไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวดิ้นนะฮะ ว่างั้นนะฮะเสร็จแล้วเราก็ไปตัดขอบ ตัดขอบตามนี้เลยนะครับกะกะเอานะฮะ ตัดปีกออกอย่าให้มันเหลือปีกกว้างมากนะครับมันเดินน้ำยายาก นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอา มาประกบด้านหน้านะครับเป่าฝุ่นให้ดีนะครับขั้นตอนนี้นะฮะไม่ต้องมีผงพุทธคุณนะฮะ ใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวฝานี้จะลองใบมีดนะครับ อ่า อย่างนี้ครับเราก็มาเดินน้ำยาฝาที่สองนะครับฝาที่สองก็คืออยู่ด้านหน้านั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ปล่อยจากด้านล่างนะครับอย่าหันเข็มเข้าตัวพระนะครับเห็นไหมฮะ น้ำยาก็จะวิ่งมานี่แล้วครับ แล้วก็ค่อยๆเติมไปนะครับกดฝาประคองนิดนึงอย่างนี้อย่างนี้มานะครับ แล้วก็หนีบนะครับ อันนี้ยังสบายๆหนีบไปใจเย็นๆก่อนนะครับ นี่ฮะ ต้อนเข้ามานะครับหาข้างบน นี่ นี่ครับ ต้อนน้ำยามาอย่างนี้ครับ เติมปิดนะครับมีเดือดเห็นไหมฮะหนีบ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเดินนะครับ เดินประคอง ตัวชิ้นงานนะครับก็จะเป็นงานขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเทคนิคของนะครับพี่ๆในสมาคมนะครับเขาทำกันเยอะแยะนะครับผมก็เพิ่งมาทำจุดนี้แหละเพราะว่าพวก เพื่อนๆนะครับขอให้ทำคลิปให้ชมหน่อยนะครับผมก็เลย ทำไว้ให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะฮะ ต่อมานะครับเราก็มากดฝาทั้งสองฝาเหมือนเดิมนะครับเหมือนปกตินะฮะก็คือมีบล็อกตัวผู้กับบล็อกตัวเมียนั่นเองนะฮะ ครับ เล็งนะครับกด ตัวหนีบขวาเปลี่ยนมือตัวหนีบซ้ายเปิดแอร์ปั๊มนะครับความหนุนก็เอาพอประมาณนะ นะครับเพื่อนๆไปกดนะครับอย่างนี้มาสองฝานะฮะมาสองฝาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินน้ำยากันต่อนะฮะ โอเคนะครับไปตัดปีกมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับเข้าสู่ โหมดปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินน้ำยาบัวลอยกันนะครับ อ่าเนี่ยครับตอนนี้เราได้แกนอยู่ที่เท่าไหร่ครับเพื่อน เราได้แกนอยู่ที่ สามจุดห้า นั่นเอง อ่าโอเคนะครับ อ่า ลอยองค์แล้วนะฮะ เนี่ยครับลอยองค์ของแท้ ครับ เพื่อนเช็ดความอ่าเช็ดทำความสะอาดนะครับเนี่ยตัวนี้มันก็จะไม่หนามากเห็นไหมครับมันจะอยู่ที่ สามจุดห้า ถ้าเราใช้แกนกลางเบื้องต้นสามมิลบวกบวกอะคริลิกไปแล้วมันก็จะหนาค่อนข้างมากเลยนะ นะ โอเคครับ ครับมาเดินฝาแรกกันนะฮะ ฝาแรกนะครับ ดูบัวลอยนะครับเอาใบมีดสุดเข้ามานะครับก่อนถึงฝา นะครับสี่มิลนะฮะเห็นไหมกะเอานะฮะ ดูดีๆนะฮะ ใบมีดวางด้านบนก่อนถึงขอบของฝาข้างบนเนี่ยประมาณสี่มิลอย่างนี้ นะครับ ด้านล่างใช้ใบมีดอะไรก็ได้ครับผมจะใช้ใบมีดเขาควายนะฮะ นี่นะครับ หนีบไว้ อ่าคราวนี้มาดูนะครับเราจะเดินน้ำยา จากหู จากหัวเออจากหัวที่จะทำหูห่วงเออ เดินด้านล่างก่อน อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะ เห็นไหมครับน้ำยาไหลไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับ ไหลตีคู่กันไปแล้วนะครับ ค่อยๆหนีบนะครับ อ่า ค่อยๆหนีบ อ่า ครับ หนีบขวาหนีบซ้ายมานะครับ อันนี้ดันเข้ามานิดนึงอ่าล็อกไว้แล้วนะฮะ ผมล็อกไว้แล้วนะฮะ อันนี้ต้อนเข้ามานะครับระวังจุดเดือดด้วยนะครับเพราะมันไม่มีช่องทางระบายอากาศเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าเผลอนะฮะ มันเป็นการเดินฝาที่สามเลยนะฮะตอนนี้ ต้อนมานะครับต้อนมาหาใบมีดบนนะฮะ เนี่ยต้อนมาอย่างนี้ เป็นตัว วี อย่างนี้ เติม เรียบร้อยนะครับ งัดนิดนึง ปล่อยอยากเดือดเดือดไปนะครับไม่เกี่ยวนะหนีบเข้าให้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยครับ คราวนี้นะครับเราก็ดูอีกสักประมาณสามสิบวินะครับสามสิบวิเดี๋ยวเราจะมาเติมสี ของบัวด้านบนชอบสีอะไรละฮะ จะสีเขียวสีแดงสีเหลืองแล้วแต่เพื่อนเลยนะฮะ นี่ เหลือใบมีดด้านบนไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะใช้สีเขียวแล้วกันนะครับเพราะพระองค์นี้ลงยาสีเงินมาก็ขาดสีเขียวไปนะฮะขอเติมสีเขียวให้นิดนึงนะครับจะได้มีสีสันที่มัน สวยนะครับ โอเคนะครับกดไว้ดึงใบมีดออกนะครับตอนนี้น้ำยามันแห้งแล้วนะฮะเห็นไหมมันเซ็ตตัวแล้วนะฮะ มันจะ แบ่งแยกชั้นกันชัดเจนนะฮะก็เสียบนะครับปลายเข็มเข้าไปอย่างงัดนะครับอย่าอย่างงัดปลายเข็มนะฮะแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนจะใส่ไปกี่สีนะฮะแล้วก็หนีบ ครับจบแล้วนะฮะสำหรับการทำบัวลอยนะฮะ หัวบัวลอยนั่นเองนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นการแบ่งสีชัดเจนนะครับ ในกรณีทำสามห่วงก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆก็เอาใบมีดรองด้านซ้ายด้านขวา แล้วให้น้ำยามันแห้งแล้วค่อยมาเติมสี ก็เพียงแค่เรากะระยะเท่านั้นเองนะครับกะระยะนะฮะ ก็ค่อยๆฝึกกันนั่นแหละครับ นะครับก็ทิ้งไว้นะครับห้านาทีเราก็จะมาเดินฝาหลังอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นฝาที่สี่แล้วนะฮะ สี่ขั้นตอนเลยนะฮะ เดินฝา เพราะฉะนั้นทำรอยองค์อย่างนี้นะครับมีบวกเพิ่มห้าสิบนะครับ ในกรณีถ้าเลี่ยมอย่างนี้ปกติผมจะเลี่ยมหนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหมฮะสมมุตินะ จะมาลอยองค์นี้บวกไปอีกห้าสิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบไอ้ที่ฉีดสีข้างบนนั้นไม่คิดนะครับ ไม่ใช่ไปคิดลูกค้าเพิ่มอีกห้าสิบไม่ได้นะครับมันใช้เทคนิคนิดเดียวเองนะครับสีนิดเดียวเองเราจะไม่คิดเพิ่มนะครับคิดแค่ ค่าเสียเวลาในในส่วนของการทำพระลอยตรงนี้เพิ่มไปอีกห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับด้านหลังก็เดินปกตินะครับเล็งให้ตรงนะครับไล่น้ำยาจากล่างขึ้นบนเหมือนการเดินงานปกติเราเลยนะครับ เนี่ยครับ ใช้เข็มนะครับก็ใช้เข็มเบอร์ยี่สิบสามกับเบอร์ยี่สิบสองซะส่วนใหญ่นะครับผมดูแต่หน้างานอันนี้ใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบ ยี่สิบสามนะฮะ นี่ครับนี่ ไปแล้วนะฮะค่อยๆต้อน ค่อยต้อนนะฮะ ไล่น้ำยาไปข้างบนนะครับให้เป็นตัว วี อย่างนี้เห็นไหมฮะ อ่าเพื่อเราจะบีบอากาศนะครับ บีบไอน้ำยาออกนะฮะ นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็กดฝานิดนึงแล้วครับแล้วก็เติมปิด บีบฝานิดเดียวนะครับเติมปิดไปให้เต็มเลยนะฮะน้ำยามันจะวิ่งไปนู่นนะฮะมันจะไม่เข้าแกนหรอกครับ นี่ ดึงไม้มีดออก จบข่าวแล้วนะครับก็ง่ายๆนะครับการเดินน้ำยา ดึงใบมีดล่างออก โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำนะครับพระลอยกับบัวลอยนั่นเองนะครับก็ไปฝึกกันดูนะครับเพื่อนๆนะครับเสร็จแล้วทิ้งไว้นะครับสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะมาแต่งนะครับ ในกรณีแต่งงานด่วนอย่างนี้นะครับก็ ในส่วนของการทำหูห่วงนะครับถ้ามันยังเปียกยังแฉะนะครับนะครับเพื่อนๆก็ใช้กาวร้อนทาไปช่วยด้วยนะครับทาแล้วก็ ใช้การตะไบนะครับตะไบแล้วก็ทาช่วยไปมันก็จะทำให้แห้งเร็วขึ้นนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะขีดขอบข้าง สองจุดห้า มิลนะครับ <coughs> ขีดระยะนี้ก่อนนะครับหมุนที่ชิ้นงานนะฮะ นี่หมุนที่ชิ้นงานอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาพระไปวางไว้ที่บล็อกก็ได้นะครับ แล้วก็จะหาเส้น เส้นตรงขึ้นไป นะครับ วัดขึ้นไปห้ามิล mark ไว้อ่า เส้นตรงขึ้นไป ขีดมันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จั่วลงมา วางจั่ว อย่างนี้นะครับ วางจั่วเสร็จเลือกหูห่วงเลยขอเป็นบัวตูมนะฮะ เป็นบัวตูมนะฮะ อ่าได้แล้วนะครับ ครับผมก็จะเอาไปเข้าเครื่องเจียเลยนะฮะ ท่านใดจะเลื่อยก็ได้นะครับแปะกระดาษกาวด้านหลังแล้วก็เลื่อยนะฮะ โอเคนะครับหลังจากที่เราไปเจียมานะครับก็จะมาเก็บรายละเอียด นะครับปกติแล้วนะฮะ ใช้ตะไบหยาบลงก่อนนะครับ นี่ครับ สำหรับการผสมสีนะครับสีตัวนี้มันเป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีผสมอะคริลิก เอ่อผสมน้ำยาประสานอะคริลิกโดยตรงนะครับมันอ่ามันเป็นสีซื้อจากไหนผมเอ่อเป็นสีประเภทไหนผมไม่ทราบนะฮะแต่มันเป็นผงมานะครับซื้อที่ร้านเขามันก็จะเป็นผงผงแล้วเราก็เอามาผสมกับน้ำยาประสานอะคริลิกเรานะฮะเสร็จแล้วมันก็ จะสามารถใช้ได้นานอยู่เหมือนกันนะฮะผมจะใช้ใช้ในขวดกาวเปล่านะฮะ เวลาเราใช้เสร็จก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ถึงน้ำยามันจะระเหยออกไปนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำยาเข้าไปใหม่สีมันก็ใช้ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่ นี่นะครับ ไปแต่งหัวบัวนะครับ ตามฉบับนะครับที่เราทำกันเลยนะครับ ถ้าจุดนี้นะครับช่วง slope ท่านใดใช้เครื่องเจียอยู่ก็ใช้เครื่องเจีย slope ช่วยได้นะครับ นี่ฮะ ถ้าจะให้ดีเลยก็จะเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานนะครับจะทำงานจุดนี้ได้คล่องนะครับเพื่อนๆแล้วมันก็จะเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะ เนี่ยครับ ทำส่วนเว้าเราก็ใช้ตะไบกลมนะครับ นี่แทงซ้ายแทงขวาอย่างนี้ ตะไบท้องปิง เก็บรายละเอียดช่วงหัวบัว เนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะยังแฉะๆนิดนึงเพื่อนๆใช้กาวร้อนทาได้เลยนะครับทาช่วงที่เราตะไบนี่ฮะ มันจะทำให้แห้งเร็วมากเลยนะครับ ทาเสร็จแล้วก็เอาไฟฟู่พ่นใส่นิดหน่อยเบาๆนะครับแล้วเราก็เอามาตะไบต่อนะครับตะไบต่อแล้วก็ถ้าเกิดเจอในจุดที่มันยังเปียกอยู่เราก็ ใส่ใหม่นะครับกาวร้อนแล้วก็ตะไบนะครับขัดกระดาษทรายแล้วก็ไปขัดเงามานะครับก็จะได้นะครับงาน ลอยนะครับงานที่เหมือนแบบลอยได้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ บัวลอยเข้าไปนะครับ นี่ ครับ ก็ลองทำดูนะครับเพื่อนๆ เห็นช่างเขาทำกันเยอะแยะเลยนะครับผมก็เพิ่งหัดทำเช่นเดียวกันนะครับก็เลยนำ วิธีการนะครับมาเสนอให้เพื่อนๆได้ลองไปทำกันนะครับ ก็เป็นงานที่บวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ เผื่อลูกค้านะครับเขาชอบงานสไตล์ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนในส่วนของ บัวที่ทำเป็นสีลอยขึ้นมาลักษณะนี้นะครับถ้าจะเป็นสามห่วงเห็นไหมครับเพื่อนๆด้านข้าง ให้วางใบมีดลักษณะเดียวกันกับด้านบนนะครับแล้วเพื่อนอยากได้สีอะไรนะครับก็เติมเข้าไปทีหลังแบบที่ผมทำให้ดูนะครับนั่นแหละนะครับก็จะได้การทำหูห่วงแบบเป็นหลากสีนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ก็ต้องมีการ กะประมาณนะครับประมาณแค่สี่มิลนะครับจากฝากระจกนะฮะกะประมาณเอานะฮะ นี่ครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับฝึกนะครับท่านใดที่อยากจะทำใหม่ๆก็หาอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็ฝึกทำไปก่อนนะครับ ทำดูเผื่อได้นะครับถ้าทำไม่ได้ก็ค่อยเข้ามาเรียนนะครับติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะนัดวัน เรื่องการเข้ามาเรียนกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า ยังอยู่ไกลๆอะไรลักษณะนี้ก็อยากให้เพื่อนๆทำดูก่อนนะครับเพราะว่าผมอยู่ อำเภอเสิงสางโคราชเนี่ยมันก็ บางท่านอยู่นู่น คนละภาคเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆฝึกก่อนนะครับเผื่อจะทำได้นะครับครับผมสวัสดีครับ